วันนี้อ๋อมตื่นตีห้าอากาศเย็นบรรยากาศสวยไม่แพ้ที่ใดในโลก มาวิ่งงานเขื่อนเหมือนต่ออายุเราไปอีก สิบ ปี วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรอคอยกับงานเดินวิ่งเขื่อนสิริกิติ์มินิมาราธอนครั้งที่ สิบห้า บรรยากาศอบอุ่นทีมงานจัดระเบียบดีแถมมีไฟในงานพิธีสวยงาม แล้ววันนี้ก็มีหมอกลงเหมือนมาทักทายเราในยามเช้า งานวิ่งจะมีทั้งหมด สาม เส้นทางคือ สาม กิโลเมตร หก กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตร ของอ๋อมจัดไปเลย สิบ กิโลเมตร เพราะอยากไปดูความสวยให้เต็มตาบนสันเขื่อนสิริกิติ์มาถึงตีห้าก็ถามหาข้าวต้มยอครับยอจอดรถแล้วเดินข้ามสะพานสีฟ้าที่เรารู้จักกันสามารถนำเด็กและน้องหมามาวิ่งในงานนี้ได้ด้วย มีการออกร้านขายสินค้าของดีอำเภอท่าปาส่วนข้าวไข่เจียวหอมๆบริการฟรีสำหรับผู้ร่วมกิจกรรม ดีมาก Move on ออกมาข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟด้วยจ้า วันนี้เจอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มาเปิดในงานนี้ด้วย แต่ก่อนจะเริ่มวิ่งกับรองเท้าคู่ใจขอมายืดเส้นยืดสายกันก่อน ซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปอ Let's go เริ่มวิ่งในแบบไม่เหนื่อยเพราะว่าวิวบรรยากาศรอบข้างสองข้างทางคือดีมากๆ งานวิ่งครั้งนี้ไม่ได้แค่สนุกแต่รายได้ทั้งหมดยังนำไปสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่อยู่บริเวณรอบเขื่อนเรียกว่าวิ่งครั้งเดียวได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งทำบุญได้ทั้งความทรงจำดีๆ ปีหน้าต้องห้ามพลาดได้ของกลับบ้านเป็นเหรียญรางวัลอย่างแน่นอนแล้วพบกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ใหม่ติดตามที่เพจเดินวิ่งเขื่อนสิริกิติ์มินิมาราธอน